ส่วนตอนนี้นะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่บันเทิงเอเชียครับ จะพาไปดูกระแสความฮอตของ
ค่ะ
เอ็ม วี เพลง Party ของ Girls' Generation ครับ
ส่วนภาพยนตร์เรื่อง Monster Hunt นะคะ ก็กวาดรายได้เฉพาะที่แดนมังกรไปกว่า ห้าพัน ล้านบาทแล้วล่ะค่ะ
หนังแอนิเมชันร่วมกับคนแสดงเรื่อง Monster Hunt ขึ้นแท่นหนังจีนที่ประสบความสำเร็จสูงสุดของปี สองพันสิบห้า หลังกว่ารายได้ตั้งแต่เข้าฉายเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม ทะลุ หนึ่งพัน ล้านหยวน หรือกว่า ห้าพันสองร้อย ล้านบาทไปแล้วล่ะค่ะ โดยก่อนหน้านี้ Monster Hunt ก็เพิ่งสร้างสถิติเป็นหนังจีนที่ทำรายได้เปิดตัววันแรกสูงสุดตลอดกาลถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านหยวน หรือราว เก้าร้อย ล้านบาทมาแล้วซึ่งก่อนเข้าฉายนะคะ ผลงานการกำกับของ Raman Hui เรื่องนี้ก็เจอสกัดดาวรุ่ง เมื่อนักแสดงนำของเรื่องเคอเจิ้นตงถูกจับคดียาเสพติด จนผู้สร้างต้องลงทุนถ่ายทำใหม่ในบางฉาก เพราะเปลี่ยนตัวนักแสดงนำแต่ทุกอย่างก็ลงตัว จนเป็นที่ถูกอกถูกใจคอหนังแดนมังกรอย่างมาก หนังเรื่อง Monster Hunt เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มที่ให้กำเนิดสัตว์ประหลาดโดยไม่ได้ตั้งใจนำแสดงโดยจิงโฟราน ทั้งเหวยแล้วก็แซนด้าอึ้งค่ะ
Hey girl.
ส่วนมิวสิกวิดีโอเพลง Party ของวงเกิร์ลกรุ๊ปขาสวย Girls' Generation ก็มียอดคลิกชมทางเว็บไซต์ YouTube ทะลุ ยี่สิบ ล้านครั้งไปแล้ว ภายในเวลาไม่ถึง สาม สัปดาห์เท่านั้นค่ะ โดย เอ็ม วี เพลง Party ซึ่งเผยแพร่เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา ก็เดินทางมาถ่ายทำที่เกาะสมุยบ้านเรานั่นเองค่ะ
วันนี้